โอ้ฝุ่น หมดเลยเองฝุ่นถมรถแล้ว ครับการสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เอ็กซ์ น้ำซิ่งครับโอ้ตะปูเว้ย โอ้ตะปูอ่ะ ค่อนข้างจะอันตรายครับ อู้งานนี้ถอยกันยาวๆเลยครับผม อู้ถอยยาวๆเลย อือหือ ฝุ่นเป็นผงด้วย จานเหล่าครับเป็นผู้ดัน อู้งานนี้ถอยยาวเลยครับ นี่แหละเสริมคันให้มันสูงครับเพื่อรถปูนเขาจะมาเทลงนี่ได้ครับผม อู้ถอยไม่ดีมีตกนะเนี่ย ถอยไม่ดีมีตกครับ เอา เอา เอาตูดหย่อนแล้วครับ อู้ถอยไม่ดีมีตกครับงานนี้ สบายตุ้ม ตีดากไปหนึ่งที ไปแล้ว ดูครับพอดีครับบอกเลยว่า ถอยไม่ดีมีตกครับ ถอยไม่ดีตกแน่นอน <laughs> อู้จะเต็มแล้วครับจะถึงนี่แล้ว มาพี่เรามา มาครับ เหล่าน้อยเอิบเอิบเอ้ยเหล่าน้อยสายดันครับ หืมงานนี้พี่เหล่าก็ หายใจออกเลยนะพ่อหนา เปลี่ยนเกียร์แล้ว เฮ้ย ดัน ฮือ นี่ครับ อ๋อ กระทืบคันเร่งให้หน่อย เวลาบอกกระทืบต้องกระทืบคันเร่งถึงจะมา ไปแล้วถอยไปแล้ว จันเหล่าเราครับเก่งแล้วครับทุกวันนี้ครับเรื่องขับรถไถ ผมคิดว่าน่าจะถมถึงแค่ตรงสะพานนี่แหละคิดว่านะ ผมว่าน่าจะถมถึงนี่แหละครับ ไกลแล้วอีกไม่กี่รถหรอกนี่เดี๋ยวก็เต็มครับ โอ้โหหน้าดิน หาปลา มาแล้วครับถอยมาแล้ว โอ้มือสั่นพี่น้อง ยาวยาวยาว พอ พอแล้วพอแล้ว นี่ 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 ตีก้นเหมือนโกรธใครมา <laughs> โอ้เสียบอยมานะครับนุ่นน้องบักนาวครับ มาแล้ว โอ้โหไม่ต้องสืบครับงานนี้ฝุ่น สองกองเลยพี่เหลาค่อยดันทีเดียว มันสองกองดันทันยูนี่น่ะกองเล็ก ไม่ได้กองใหญ่ มาแล้วครับ สายดัน เกียร์หนึ่งกระดันได้ พุ่งกันต่ำระเบิดกองดิน หาย ไปแล้วแค่นี้แหละ ดันเสร็จแล้วครับ เฮ้ยเฮ้ยเดินหน้าไปวะ เฮ้ยเฮ้ยเสียบอย เสียวใหญ่เลยวะ มาแล้ว ถอยมาแล้ว ยาวๆครับ ถอยมา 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 อายห้ำแหละ เบาๆเด้อเบาๆเบา อืมน้องมะนาวกลับมาแล้วครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ